เราเกิดมาในยุคที่บ้านเราเนี่ยเป็นถนนลูกรังวิ่งผ่านหน้าบ้าน เราเกิดมาในยุคที่ คนไม่มีอาชีพอะไรมากมายนักหรอกแค่ดีก็ทำนาทำไร่ เราเกิดในยุคที่เดินไปหาเพื่อนบ้านกัน เดินใครทันยุคเดินมั่งสมัยก่อนเดินไปดูหนังกลางแปลงนี่เดินใช่ไหมใช่ไหมครูเดินใช่ไหมเดินเนี่ยคนห้าสิบกว่าเนี่ยรู้เลยเดินนะครับเดินกันทั้งนั้นแหละ เราเกิดมาในยุคที่ มันลำบาก เราจึงเห็นความลำบากของอดีต มันจึงทำให้คนในในรุ่นพวกนี้ ต้องหัดฝึกมีจิตใจที่เข้มแข็งกับทุกๆเรื่อง กับทุกๆเรื่องนะ อย่าอ่อนแออย่าเปราะบางอย่าหงอยเหงาเศร้าซึมอย่าโดนอะไรหน่อยขาอ่อน อย่าเป็นคนที่ขาดกำลังใจอะไรง่ายๆอย่า โตมาจนป่านนี้แล้วมันต้องคิดได้แล้วว่าอะไรคือพลังใจอะอะไรคือแรงบันดาลใจมันต้องคิดออกไม่ต้องว่าพอท้อแท้ในขาดแรงบันดาลใจทิ้งโพสใน เฟซบุ๊ก เบื่อจังเลยว่ะเซ็งมีไหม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 ไหม ท้อแท้ ท้อแท้แท้เลย จริงไหมจริงไหม ยุงกัดยังโพสเลยยุงกัดเจ็บอะ เป็นคนนะฮะมีจิตใจเข้มแข็ง ทำงานมาจนป่านนี้แล้วเนี่ยมันต้องต่อสู้กับชีวิต ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมันยาก แต่ถ้าเราสู้เป็น มันรอด ต้องสู้ให้เป็นอย่าสู้แบบมวยวัดต้องสู้ให้เป็นสู้อย่างมีชั้นเชิงและสู้อย่างใช้สมองแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตมันมีคุณค่าจริงๆ